สวัสดีค่ะลูกเพจเดี๋ยวขอแอดมินเช็คเสียงสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านข้าวแกงกำลังใจ ของอีจันนะคะ ที่อยู่บริเวณถนนรามอินทราซอยแปดใครที่ เอ่อเราเปิดร้านกันไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เรา เปิดขายเอ่อกับข้าวให้กับ ผู้คนที่ อยากกินอาหารในราคาที่ประหยัดแล้วก็ได้ ของที่มีคุณภาพนะคะ วันนี้เราก็เปิดเป็นวันที่สองแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าร้านข้าวแกงของเราหมดเร็วมาก โอเค แล้วก็หมดไปตั้งแต่ช่วงสิบโมงนะคะสิบโมงกว่าๆข้าวก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เช้าวันนี้เราก็ เป็นบรรยากาศที่ลูกค้าก็แวะเวียนกันเข้ามาซื้อของ แล้วก็ทีมงานของเราก็เตรียมของให้พอสำหรับลูกค้าทุกคน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสิบเมนูวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง สำหรับใครที่ถามว่าอยู่ที่ไหนต้องบอกว่าอยู่ที่ถนนอยู่ที่รามอินทราซอยแปดนะคะ ขับรถเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรก็จะเจอกับร้านข้าวแกงกำลังใจของเรา วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะพี่ก้า
อ่าเดี๋ยวก่อนนะลูกหนูรีวิวก่อนเลย
ได้ได้โอ้วันนี้ลูกค้าเยอะใช่ไหม
ไข่เยอะเนาะวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราขอดูเราเราจะไม่รบกวนเขา
อันนี้ที่ตักอยู่ก็คือมัสมั่นลูกมัสมั่นกับไข่พะโล้
อืม เออมัสมั่นกับไข่พะโล
ใช่แล้ววันนี้เราทำเมนูเสริมด้วยอีกประมาณสองเมนูค่ะ
้ วันนี้แสดงว่าวันนี้สิบสองเมนูใช่ไหมคะ วันนี้จะมีทั้งหมดสิบ สิบสองสิบสามเมนู แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นผัดกะเพรา มีผัดหัวงอกค่ะ แล้วก็มีไข่ดาว มีน้ำพริก น้ำพริกเนี่ยก็จะฟรีนะคะ ใครที่อยากทานก็มาตักเอาได้เลย มีผัดฟักทองนี่ หน้าตาน่ากินแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มียำด้วย มีต้มเอ่อกระดูกหมูกับ ตัวของกะหล่ำปลีนะคะผักกาดดอง นี่หลายเมนูเลยค่ะทุกเพจวันนี้สิบสามเมนู ทั้งหมดที่ร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันนะคะ ใครที่อยู่ใกล้กับรามอินทราซอยแปดสามารถแวะมาได้เลย ในราคาอิ่มละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนตอนตรงนี้ก็มีในส่วนของคาเฟ่อีจันเหมือนกัน อีจันคาเฟ่ นี่มือชงของเรา คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเมื่อเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะพวกเขาวันนี้ ก็บอกเลยว่าว่ายุ่งมากนะคะ เพราะว่าทุกคนก็เตรียมตัวในการทำกับข้าวเช้านี้ลูกค้าก็แวะเวียนกันเข้ามาเยอะแยะเลยค่ะ ลูกเพจเมื่อวานนี้ช่วงสิบโมงเนี่ย ร้านข้าวเนี่ยก็หมดแล้วนะ ยังไม่ถึงเที่ยงเลยนะคะ เมื่อวานนี้กับข้าวแล้วข้าวเราทำเยอะมากแล้วก็เติมตลอดด้วยนะคะ
ได้เลยคุณแม่ ได้ค่ะ มัทฉะส้มกับคาปูชิโน่ใช่ไหม
วันนี้ขายดีไหมพี่ฟาง
ขายดีมาก โอเคทานข้าวอยู่นะ ได้เลย
ก็คือลูกค้าแวะเวียนกันเข้ามาเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานยอดที่ที่ทั้งหมดก็คือประมาณเอ่อเกือบแปดสิบแก้ว
โอ้ นี่ก็คืออ่ะจริงๆอ่ะเขาเป็นตากล้องนะ คนคนนี้เขาเป็นตากล้องนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันนี้สิแบบทุกวันหลังจากนี้เขาก็จะผันตัวมาทำกาแฟขาย
ไม่ใช่ว่าผันตัวมายังไม่ทิ้งอาชีพหลัก
เออ
แต่อาชีพเสริมที่ทำก็ทำให้ดีทำให้เต็มที่
อืมคำถามที่หนูอยากจะถาม พี่นอนหรือยัง
เมื่อวาน กลับไปถึงปิดร้านทุกอย่างเรียบร้อยอาบน้ำพักผ่อนนอนตั้งแต่สองทุ่มสองทุ่มสามทุ่มมานอนแล้วเพราะว่าวันนี้เราต้องตื่นเช้าตั้งแต่
โห เออใช่
ตีห้าเราต้องตื่นมาแล้ววันนี้ก็เลยเฟรชสบายๆ
เออ
มีความสุขดีค่ะ
โอเคเลย พ่อค้าของเรามีความสุขกับการทำกาแฟขายนะ ลูกเพลูกค้าที่มาก็จะได้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เพราะว่าวันนี้เจอกับแม่ค้าสวยๆพ่อค้าหน้าตาน่ารักนะคะ ที่จะมานั่งขายของกันวันนี้ นี่ตักกันแบบนี้ อันนี้กล่องเท่าไหร่พี่เอ
อันนี้สี่สิบบาท
อันนี้สี่สิบบาทสองอย่างใช่ไหมคะ อ่าล่าสุดพ่อค้า
งงไปหมดแล้วค่ะ
ของเยอะแหละเนาะลูกค้าเยอะ ก็ถ้าซื้อสองอย่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาสามสิบห้าบาท ส่วนถ้าอย่างเดียวก็ยี่สิบห้าบาทนะคะ สามอย่างก็จะราคาอยู่ที่สี่สิบห้าบาท เอาบอกเลยว่ากับข้าวเราเยอะมากหุงข้าวกันวันละหลายหม้อเลย นี่ตักกันแบบนี้เลยนะคะ ตักเยอะมากด้วย อือหือ ตักแน่นมากแม่ นี่ อันนี้ผักฟรีใช่ไหมคะ
ฟรีค่ะ
อ๋อ อ๋อ เด็ดจากต้น <laughs> เด็ดจากต้น สดจริง สดจริง เด็ดจากต้นมา ตั้งเป็นถาดให้กับลูกค้าตรงนี้เลย ลูกค้าสามารถหยิบแล้วก็ไปทานได้เลยผักฟรีนะคะ น้ำพริกก็ฟรีด้วย
ปลูกพริกอยู่นะคะ
อ๋อ วันนี้กำลังปลูกพริกอยู่นะคะ นี่ วันนี้ผัดกะเพราด้วย
สองอย่างเจ็ดสิบค่ะพี่
สองกล่องใช่ไหม เจ็ดสิบบาท กล่องละสามสิบห้าบาท วันนี้หุงข้าวไปกี่หม้อแล้วพี่เอ
เอ่อนี่หม้อที่สองกำลังจะหมดแล้วเดี๋ยวกำลังเริ่มเริ่มหม้อ
เช้าวันนี้ ตอนตอนนี้แค่ประมาณแปดโมงกว่าๆนะ หุงข้าวไปหม้อที่สองแล้วก็กำลังจะหมดแล้วด้วย เริ่มหุง หม้อที่สามแล้วตอนนี้นะคะ นี่ก็มีทั้งลูกค้าที่ทานที่นี่ แล้วก็ลูกลูกค้าที่ใส่กล่องนะคะ
พี่มีนี่อีก นี่นี่นี่พี่มีอันนี้ใช้ได้
ตรงนี้ทำอะไรแม่นุ่น
ห่อหมก
อ๋อ ตรงนี้ทำห่อหมก นี่ห่อหมกก็เป็นห่อแบบนี้ขาย เอ่อเขาเรียกว่าถ้วยละสิบบาทนะ ใส่เยอะมาก แล้วนี่ยังไม่นึ่งนะลูกเพจ ก็คือยังไม่นึ่งยังเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวนึ่งมันก็จะฟูขึ้นอีก ข้างล่างก็เป็นห่อหมกเหมือนกันนะคะ นี่ช่วงช่วงเช้าบรรยากาศก็คึกคักประมาณนี้ลูกค้าแวะเวียนกันเข้ามานะคะ ซื้อข้าวแกงที่เราเปิดขายเนี่ยในราคาอิ่มละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง หรือว่าใครไม่อยากทานข้าวข้าวแกงอยากจะแวะเข้ามา กินกินอีกกินกาแฟก็สามารถแวะเข้ามาที่ คาเฟ่อีจันได้นะคะ ราคากาแฟก็ไม่ได้แพงมากอยู่ที่ สามสิบห้า บาท สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วนี่คือผักสดผัก original ที่เขาเอ้ย ก็คือผักที่เขาปลูกกันอยู่ตรงที่สวนที่ร้านนี่แหละ แล้วก็เด็ดมาแล้วก็เอามาให้ลูกค้านะคะ ที่ต้องการจะทานผักทานน้ำพริกได้ทานกันนะคะ โดย ไม่ได้คิดราคาค่ะ ทานฟรีนี่ มีป้ายติดอย่างนี้เลย จุดรับอาหารน้ำพริกผักฟรีเติมไม่อั้น แล้วก็มีน้ำดื่มนะคะ ฟรีด้วยบริการตัวเอง นี่ โอ้ นี่นี่มือหุงข้าวของเรา ชำนาญมาก เป็นไงบ้างแม่วันนี้
ขายดิบขายดี
<laughs> รีบรีบขายดีขายดีเนาะ เมื่อวานขายตั้งแต่หมดตั้งแต่กี่โมงนะพี่ก้า
ตั้งแต่เที่ยงเลยค่ะ เมื่อวานข้าวแกงนะ
ปังมาก ลูกค้าเยอะเลยใช่ไหมพี่เอ แต่ว่าน่าจะหัวหมุนอยู่นะเมื่อวานอ่ะ เปิดร้านขายแบบเก็บเงินวันแรกใช่ไหมคะ นี่ อันนี้ก็คือข้าวหม้อที่สองแล้วนะ แล้วก็แม่ก็หุงข้าวหม้อที่สามเพิ่มแล้ว หม้อที่สี่อีกนะ <laughs> เมื่อวานหุงไปกี่หม้อแม่ เมื่อวานหุงไปห้าหม้อ นี่ ผักฟรีนะคะ ข้าวฟรี สวัสดีค่ะพี่อารมณ์ฮอต วันนี้เราอยู่กันที่ร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันนะคะ ที่รามอินทราซอยแปด ใครที่อยู่แถวนี้แวะเวียนกันมาได้นะคะ ร้านข้าวแกงของเราเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ใครที่อยากทานข้าวแกงอร่อยๆในราคาที่ถูกเนี่ยก็สามารถแวะเวียนกันมาได้ แม้แต่ทีมงานของอีจันเองเราก็แวะเวียนมากินข้าวแกงที่ร้านเหมือนกันหง วันนี้กินอะไร
วันนี้กินกะเพราไก่กับไข่ดาว
โอเคคิดเมนูมาตั้งแต่ออฟฟิศแล้วใช่ไหม
ใช่
แรงมาก ก็คือ
กิน
วันนี้กินกี่อย่างลูก
สองอย่างค่ะ
สองอย่างเท่าไหร่เท่าไหร่สองอย่าง
สองอย่างสามสิบห้าบาทค่ะถูกมากคุ้มมาก
เออ สามสิบห้าบาทนะคะสองอย่างนี่ราคา จะอยู่อุ้ยตายแล้ว นี่นะคะราคาก็จะอยู่ตรงนี้น้องหงขอทางหน่อยลูก นี่ แล้วก็ร้านของเราเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงบ่ายสองใครที่อยู่ใกล้กับรามอินทราซอยแปดก็สามารถแวะเวียนมาซื้อข้าวแกงของเรากันได้นะคะมีน้ำพริกมีผักให้ฟรีด้วยเดี๋ยวเราเปิดน้ำพริกให้ดูว่าแบบหน้าตาน่าอร่อยมากทุกคนแล้วผักก็เป็นผักแบบปลอดสารพิษ นี่ทุกคนนี่คือน้ำพริก ทุกคนดูน่ากินขนาดไหนก่อน นี่นะคะโอเคเดี๋ยวลูกค้าเขาจะตักนะคะเราจะให้เขาตักก่อน คุณพี่วันนี้กินกี่อย่างคะเนี่ย
สองอย่างครับ
สองอย่าง
ที่เห็นเพื่อนมึงบอกเลยมากิน
อ๋อเพื่อนเพิ่งบอกเลยมาทานใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่ไหมคะของเราเติมผักไม่เติมผักเรื่อยๆนะคะ ก็ใครที่อยู่แถวๆนี้แวะมาได้นะคะแวะเวียนกันมาที่ร้านข้าวแกงกำลังใจคาเฟ่ อีจันก็แวะเข้ามาได้นะคะแล้วก็เราก็มีในโซนที่เป็นห้องแอร์ด้วยนะคะเป็นห้องแอร์แบบนี้เลยใครอยากเข้ามาทำงานก็สามารถมาได้มานั่งทำงานอยู่ที่นี่ก็ได้นะคะก็แวะเข้ามาได้เลยนะคะบอกเลยว่าที่ถนนรามเอ้ยที่รามอินทราซอยแปดเนี่ยแวะเข้ามาได้เลยเป็นร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันค่ะ <laughs> ลูกค้าถามว่าคิดว่าจะพอไหมคะ <laughs> นี่นะคะใครที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาได้อาจจะอยู่ลาดปลาเค้าอยู่เอ่อเกษตรนวมินทร์อะไรก็แวะมาได้อยู่ไกลก็แวะมาได้แวะมาทักทายกับทีมงานอีจันกับการเปิดร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันกินให้อิ่มแล้วก็สู้ต่อในวันนี้ก็ราคาอิ่มละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ นี่ทีมทำเอ่อห่อหมกก็ทำกันขมักเขม้น ทีมหุงข้าวก็อ่ะหุงเริ่มหุงใหม่หม้อใหม่แล้วก็กับข้าวนะคะก็เยอะแยะมากมายวันนี้มีทั้งหมดสิบสามเมนูใครอยากทานเนี่ยลองแวะมาดูก่อนได้นะคะวันนี้เรามีการเติมกับข้าวเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเสียงตอบรับจากลูกค้าดีมาก กับข้าวเราขายเสร็จกันตั้งแต่ตอนช่วงเที่ยงเลยนะคะ นี่ เรามีกับข้าวเติมด้วยใช่ไหมพี่ก้า
เติมตลอดเวลาค่ะ
เออ ปังมาก
ใช่ค่ะเติมจนหมดค่ะ ของหมดจ้าเติมจนบ่ายสองก็คือร้านเราปิดแต่ว่าสมมติว่าถ้าวันไหนกับข้าวเราหมดก่อนก็อาจจะปิดก่อนบ่ายสองเป็นเที่ยงหรือบ่ายโมงอะไรแบบนี้อ่า
<laughs> อืมเหมือนเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ก็คือเมื่อวานมันสิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงคือหมดแล้วขอบคุณทุกเสียงตอบรับขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนมากๆวันนี้ตอนเช้าก็ได้รับการตอบรับที่ดีเรามาเปิดร้านตั้งแต่ตีห้าเนาะ
โอ้ โห อยากจะ แวะเวียนเข้ามา ที่ร้านของเราก็อยู่กันที่ถนนรามอินทราซอยแปดนะลูกเพจ แวะมาได้เลย ร้านบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยนะคะ มีต้นไม้เขียวๆ นี่เป็นร้านข้าวแกงกำลังใจกินให้อิ่มแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ ในราคาอิ่มละ ยี่สิบห้า บาท ใครอยากทานข้าวแกงอร่อยๆมีคุณภาพก็แวะเวียนกันมานะคะ ที่ถนนรามอินทราซอยแปดจ้า โอเค ขอบคุณลูกเพจทุกคนนะคะ ที่ติดตามตลอด Live นี้ขอบคุณค่ะ